สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มานำเสนอคั่วกลิ้งเห็ดเผาะไก่สับเจนะผมฤดูกาลหนึ่งได้กินแค่ครั้งเดียวนะผมของเห็ดเผาะนะผมถ้าอยากจะเก็บไว้ได้นานก็คือเอาไปลวกน้ำนะครับฟิตแข็งไว้จะเป็นการถนอมอาหารและเก็บได้กินปีๆเนาะอันนี้ผมก็เคยทำลงไปแล้ว ทีนี้เราจะเอาไก่สับของเราไป เวฟก็คือไปต้มน้ำร้อนก็ได้ แล้วก็ใส่ไป อันนี้จะเป็นการวิธีดับกลิ่นของโปรตีนเกษตร โปรตีนเกษตรเนี่ยกำ หยุบกำมือหนึ่งก็คือมันจะพอง1เท่านะครับผมก็ทำจาก ถั่วเหลืองหรือว่าแป้งสาลีก็คือข้าวสาลีนั่นเองนะผมวัตถุดิบก็จะมี พริกแกงใต้นะครับผมอันนี้เป็นคั่วกลิ้งแบบผมจะผัดแบบใต้นะผมพริกแกงใต้ แล้วก็จะมีใบมะกรูดแล้วก็จะมีไก่สับเจแล้วก็เห็ด นะครับผมเห็ดเผาะเราจะล้างเห็ดเผาะล้างวิธีแบบผมเมื่อกี้ถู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 แบบนั้นมันจะสะอาดแล้วผมดินมันจะออกมันอยู่ในดินเนาะเห็ดเผาะเนี่ยเวลาเราหั่นออกมาปั๊บนะผม มันจะมีประมาณ3สีใช่ไหม มีสีดำแก่ละสีดำ สีออกครีมๆมันก็เริ่มเยาละถ้าสีขาวก็คือเป็นเห็ดอ่อนก็จะผัดอร่อยนะผมเมนูเห็ดเผาะเนี่ยทำได้หลากหลายเมนูเลยจะบอกว่าเห็ดเผาะนี่เป็นตัวดึงดูดแมลงมากเลยผมบางทียังมีแมลงบินผ่านหน้าจอเลยนะครับผมประมาณเนี้ย มันก็จะมีลองไปทำดูที่ผมทำแบบพริกแกงใต้ทำแบบใต้เนาะพริกแกงถ้าเราไม่มีพริกแกงใต้วิธีทำง่ายๆครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายกะปิเจ พริกแห้งหรือว่าพริกสดตามไปอันนี้คือสูตรพริกแกงนะสูตรพริกแกงถ้าเราอยากได้แบบพริกแกงใต้ก็แค่ใส่ เขาเรียกว่าขมิ้นลงไปให้มันเหลืองถ้าไม่อยากใส่ขมิ้นก็ไม่ต้องใส่ก็แค่นั้นเลยจบเลยสงสัยอะไรเข้ามาสอบถามกันได้เรื่องการทำพริกแกงทำอย่างไรในสูตรผมก็มีไว้ให้แล้วเรียบร้อยบอกจนหมดเปลือกเลยพี่น้องไม่เหลืออะไรจะบอกแล้วบอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมบอกไปหมดเลยมีสูตรอะไรบอกหมด เดี๋ยวเราตั้งกระทะนะผมบอกจริงๆขนาดสูตรบางสูตรเนี่ยราคา ไม่ได้พูดไม่ได้โม้นะไม่ได้คุยนะหลักแสนก็บอกมาแล้วนะผมในคลิปเนี้ยนะผม เห็นไหมก็จะมีเนี่ยเห็นไก่สับเจไหมครับแบบเป็นแบบนี้ผมเอาไปแช่น้ำมันก็จะพองนะผมก็จะมีพริกแกงใต้นะผมซื้อมาไว้แล้วก็นั่นแหละครับผมก็เห็ดเผาะนะครับผมผมจะเอาพริกแกงใต้ลงไปผัดเทน้ำมันลงไปแล้วพริกแกงใต้ลงไปเจียวให้หอมอันนี้เป็นการลองกล้องตัวใหม่ด้วยกล้องตัวใหม่ใหม่ล่าสุดเลยเอามาติดในหัวก็เลยอาจจะมีภาพยุบยับยุบยับซึ่งประสบการณ์ยังอ่อนอยู่ <laughs> ยังไงต้องขออภัยด้วยเป็นครั้งแรกประเดิมเนาะก็เลยไปติดทำอาหารเจโดยเฉพาะนะผมแล้วก็เป็นการท่องเที่ยวด้วยในตัวนะครับผมประมาณนี้เราก็มาผัดพริกแกงให้หอมไฟอ่อนๆนะผัดไปเรื่อยๆให้หอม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 เสร็จแล้วเอาโปรตีนเกษตรของเรามาใส่ลงไปก็คือไก่สับเจนั่นเองขอยืมชื่อมาพูดเนาะถ้าเราบอกโปรตีนเกษตรก็โปรตีนเกษตรทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็พูดมันก็ลำบากต่อการสื่อสารกันนะครับผมทีนี้เรามาผัดให้มันจนหอมโปรตีนเกษตรจะกลิ่นจะไม่มีเสร็จแล้วเราก็เอาเห็ดลงไปผัด ผัดเลยนะครับผมผัดมันจะเป็นคั่วกลิ้ง ประมาณนี้ จริงๆมันจะต้องออกเหลืองๆแต่บังเอิญว่าเห็ดของผมที่ผมเลือกผมเอาลูกใหญ่ก็คือใกล้จะแก่แล้วประมาณนี้ ประมาณนี้มันก็เลยจะออกแบบ ดำๆหน่อยประมาณนี้นะครับผม ปีหนึ่งได้ทานครั้งหนึ่งอันนี้มันเป็นเห็ดเผาะฝ้ายเนาะก็จะอร่อยกว่า เห็ดเผาะธรรมดานะครับผมเสร็จแล้วเราผัดทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำลงไปเลยคือเติมน้ำลงไป ผมใส่เกลือชมพูลงไป ใส่น้ำตาลลงไป นะครับผม เราจะผมจะเอารสชาติออกเผ็ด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 หวานหวานเค็มเค็ม นะครับผมประมาณนี้ท่านใดชอบรสชาติแบบไหนจัดไปเลยครับอันนี้ผมแค่มาเป็น guideline ให้ดูนะครับผมประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันหอยเจลงไปนะครับผมหาซื้อได้ตามเทสโก้โลตัสบิ๊กซีเดอะมอลล์โอ้ห้างเดี๋ยวนี้มันมีทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นของชำทั่วไปก็จะมีแล้วแล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปผมชอบทานซอสแม็กกี้จะอร่อยกว่านะครับผมหรือว่าจะใส่ซอสฝาเขียวก็ได้แค่นี้ผงชูรสรสดีเจผมไม่ได้ใส่เพราะว่ามันอยู่ในซอสแม็กกี้หรือว่าน้ำมันหอยเจอยู่แล้วนะครับผมถ้าท่านใดอยากจะใส่ก็จัดไปครับผมแล้วแต่ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวหน่อยก็แล้วแต่ก็สงสารเส้นผมแน่เด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เดือดเดือดเราชิม ตอนที่มันมีน้ำอยู่ก็ชิมแบบ อย่าไปปรุงแบบพอดีนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำแห้งมันก็จะแบบเข้มข้นขึ้นมากว่านี้นะครับผมอันนี้ก็เห็นไหมเข้มข้นขึ้นไปนะครับผมก็ลืมไปว่าพริกแกงมันมีเกลืออยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ใช้น้ำตาลตัดแค่นั้นเองจบประมาณนี้เราจะทำแบบน้ำคลุกคลิกซาวเขาก็เข้ากันอะไรก็แซ่บอีหลีพี่น้องหรือจะทำแบบคั่วกลิ้งแบบแห้งก็ได้แล้วแต่เราอันนี้ก็ตามสไตล์ของเราเลยแต่ผม วิธีทำผมจะลงมาให้ใต้ลิงก์ด้านล่างส่วนอัตราส่วนผมไม่ได้บอกเพราะว่าแล้วแต่ท่านทำปริมาณเท่าไหร่เนาะอันนี้ผมก็ซื้อเห็ดเผาะมาโลนึงผมก็จะแบ่งเป็นการทำแต่ละเมนูออกมาผมก็ทำตามเมนูช่องผมเนี่ยผมจะเน้นเรื่องการทำอาหารเจแล้วประมาณนี้ก็ สัตว์เลี้ยงแต่ว่าบางทีมันก็เป็นตามวาระโอกาสด้วยการทำเสนอการท่องเที่ยวบ้างบินโดรนการเกษตรบ้างก็ตามวาระโอกาสไปอย่างที่บอกไปว่าผมทำเป็นไดอารี่นะผมก็ได้แล้วก็อยากแบ่งปันด้วยประมาณนี้นะครับผมประมาณนั้นก็เป็นงานอดิเรกเป็นงานที่ชอบเป็นงานที่เล่าเรื่อง story ของเราเป็นงานเรื่องแบบ มันมีความแบบวิเศษอยู่ในนั้นเนาะ เมื่อเราชิมรสชาติที่มันโอเคแล้วแล้วก็เอาใบมะกรูดหั่นฝอยๆๆๆลงไป ฝอยๆไปก็หอมกลุ่มพร้อมจัดเสิร์ฟด้วยข้าวสวยร้อนๆอันนี้ก็ขอถ่ายรูปนิดหน่อยทำโปรไฟล์นิดหน่อยนะผมแล้วก็ลงสู่โซเชียลนะผมมาทานอาหารมังสวิรัติอาหารเจเพื่อสุขภาพกันนะผมทานบางมื้อบางเวลาเป็นสิ่งที่ดีขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดีครับ